สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เจอเจอกับต่อตระกูลสิทธิพรหมกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะนำนะครับในส่วนของอาหารเสริมดีๆเพื่อการดูแลสุขภาพมาฝากกันด้วยนะครับหลายคนทำงานหนักทำงานเยอะเกิดอาการเครียดนะครับไม่มีการออกกำลังกายพักผ่อนก็น้อยแล้วก็ยังรับประทานอาหารที่ไม่ได้ครบห้าหมวดหมู่อีกด้วยจำเป็นจะต้องมีตัวช่วยใช่ไหมครับสำหรับต่อตระกูลแล้วนะครับเลือกหนึ่งอย่างที่จะมาช่วยนะครับนั่นก็คือว่าต่อตระกูลเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของอาการภูมิแพ้อยู่เป็นประจำนะครับก็พยายามที่จะดูแลตัวเองอย่างดีแต่อาการภูมิแพ้ก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยได้ตัวช่วยดีๆหนึ่งอย่างนะครับมาดูแลตัวเองซึ่งต่อตระกูลเลือกตัวนี้นะครับในส่วนของ ginsomin เพราะว่าเขาบอกว่ามีโสมสกัดนะครับผสมอยู่ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าส่วนผสมแต่ละอย่างมีอะไรบ้างมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรและหลังจากที่รับประทานไปแล้ว หนึ่งถึงสอง เดือนนั้นหรือถึงสามเดือนแล้วเนี่ยต่อตระกูลเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้จะมาบอกเล่าให้ทุกคนได้รู้กันครับ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกล่องของ ginsomin กันหน่อยดีกว่านะครับผมว่าข้างในกล่องนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างซึ่งต่อตระกูลซื้อมานะครับในส่วนของ Mega We Care ginsomin นะครับ Korean นะฮะ ginseng Extract นะครับซึ่งก็ข้างในก็จะมีอยู่ประมาณอ่ายี่สิบเม็ดนะครับอ่าไม่ใช่สิมีอยู่แปดเม็ดต่อยี่สิบแผงนะเออนะครับเดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูนะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีเจ้า ginsomin เนี่ยแหละแผงละแปดเม็ดนะครับอยู่ทั้งหมดยี่สิบแผงถ้าเกิดว่ากินกันทุกวันวันละหนึ่งเม็ดนะครับผมก็จะกินได้อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ห้าถึงหก เดือนประมาณนี้นะครับก็ทานได้นานเลยทีเดียวกล่องนี้นะครับต่อตระกูลซื้อมาในราคาประมาณพันกว่าบาทนะครับแต่เกิดว่า ร้านไหนขายถูกนะครับผมก็ลองสืบๆค้นๆกันดูว่าเป็นร้านไหนแล้วก็ลองซื้อมารับประทานกันดูนะครับเดี๋ยวสักครู่ไปติดตามรายละเอียดของส่วนผสมต่างๆใน ginsomin กันนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ต่อตระกูลทานแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวจะมาบอกเล่ารีวิวให้กับทุกท่านได้รับทราบกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของส่วนประกอบของเจ้า Mega We Care ginsomin กันดีกว่านะครับผมว่ามีส่วนประกอบอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยที่ต่อตระกูลเลือกนะครับในส่วนของ ginsomin นะครับมาดูแลร่างกายก็เพราะว่ามีส่วนผสมของโสมเกาหลีนั่นเองนะครับแต่ว่านอกจากโสมเกาหลีแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ยังมีวิตามินอื่นๆนะครับผมใส่เข้ามาใน ginsomin กันด้วยนะครับนั่นก็คือในส่วนของ โสมนะครับโสมสกัดนะครับอยู่ที่ห้าสิบมิลลิกรัมนะครับมี เบต้าแคโรทีน มีวิตามิน บี นะครับ วิตามิน ซี วิตามิน ดี สาม วิตามิน อี นะครับ มี nicotinamide นะครับ folic acid นะครับ มี pantothenic acid ครับ มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัส iron นะครับ มีแมกนีเซียม มีธาตุสังกะสี zinc และก็ copper รวมถึงโพแทสเซียม แมงกานีส ลีเนียม นะครับ ผสมอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งก็ช่วยในการดูแลและก็บำรุงร่างกายของเรานั่นเองนะครับ หลังจากที่ต่อตระกูลได้ทานมาแล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับผมก็สังเกตได้เลยว่าร่างกายเนี่ยสดชื่นแล้วก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นนะครับ จากที่เป็นคนที่เหนื่อยง่ายเพลียง่ายนะครับผมก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ มีการหลับลึกขึ้นนะครับผมแล้วก็ร่างกายโดยรวมก็เป็นที่น่าพอใจขึ้นนะครับแต่นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นส่วนช่วยในการดูแลร่างกายของเราเท่านั้นนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลนะครับการกินอยู่การใช้ชีวิตของเราประจำวันให้ดีตั้งแต่เรื่องราวของการเลือกอาหารการกินนะครับ กินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ เน้นผักและก็ผลไม้ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อย่าลืมออกกำลังกายด้วย แล้วก็อย่าลืมระบายความเครียดทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอ แค่เพียงเท่านี้สุขภาพร่างกายโดยรวมของเราก็จะดี และก็เมื่อสุขภาพร่างกายของเราดีแล้วทุกคนก็จะมีความสุขกันอย่างแน่นอนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะทาน ginsomin นะครับ หรือว่ากำลังมองหาวิตามินเสริมบำรุงร่างกายกันอยู่ ต่อตระกูลก็แนะนำให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกันละกันนะครับ ใครเคยทาน ทานแล้วดีไหมเป็นอย่างไรกันบ้างเข้ามาคุยกันได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีการรีวิวผลิตภัณฑ์อะไรอื่นๆอีก ติดตามได้ที่นี่นะครับ วันนี้ต่อตระกูลสิทธิพรหมลาไปก่อน สวัสดีครับ